คุณผู้ชมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ อันนี้เป็นงานบุญพิธีค่ะ ไม่แน่ใจว่าหลายคนจะเคยได้ยินหรือเปล่า คุณอาชวินชื่อนี้ค่ะก็บอกว่าเป็นอาชีพรับชนูลตะนำบาย
ไม่ค่อยได้ยินนะผมเองส่วนตัวนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
อ่าไม่แปลกใจถ้าไม่เคยได้ยินเพราะว่าเป็นภาษากัมพูชาหรือว่าภาษาเขมรนะคะ
ครับ
เป็นภาษาไทยถ้าแปลกันง่ายๆก็คือว่ารับจ้างหุงข้าว แต่รับจ้างเฉพาะในงานบุญเท่านั้น ยิ่งถ้าช่วงไหนนะคะ ที่ต้องหุงข้าวปริมาณมากๆ วิธีการคือเขาจะหุงด้วยเตากระทะขนาดใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานเล็กๆ วิธีการเขาจะหุงก็คือใช้หม้อธรรมดาค่ะ อันนี้รับในทุกๆงานคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานวัด หรือบางทีงานศพบางงานก็รับเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นพิธีซึ่งใช้กันมาตั้งแต่สมัยก่อนเก่าเลย
ครับก็เป็นการหุงข้าวของชาวบ้านนะครับแต่หุงข้าวแบบโบราณใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แบบริมน้ำซาวข้าวนะครับก็จะมีข้าวตังด้วยคุณนิการเคยเห็นหรือเปล่าข้าวตัง
อันนี้เคยเห็นคุ้นๆอยู่
อ่าเคยเห็นนะข้าวตังนี่ก็จะอยู่ที่ก้นหม้อนะครับก็จะแข็งๆหน่อยเอามารับประทานก็อร่อยเหมือนกันนะครับมีกลิ่นหอมนะครับกรอบนะครับชาวบ้านบอกว่านะครับช่วงนี้ก็ต้องมารับจ้างหุงข้าวนะครับเป็นงานตามบุญพิธีนะครับได้ค่าจ้างเนี่ยวันละประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองร้อย บาทขออภัยครับ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทครับ
เพิ่มสมรรถนะท่านชายยังไง
โอ้สมรรถนะทางเพศนี่ คึกคักหน่อย
แข็งแรง
แข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงด้วย
จะตายจะโม่เกิดเกิด
คือถ้ามีมีงานมีการนี่ ผู้ชายจะจ้องรอกินข้าวตังในงาน
จ้าทุกคนเลยมาน่ะมาขอ
โอ้ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเห็นผู้ชายกินกับผู้หญิงก็
ตื่นเช้ามาไหนก็ตังก็ตัง
ขอแจมด้วยแหละ นั่นแหละยิ่งร้อนๆนี้ด้วยสุดยอด
แล้วทีนี้รับจ้าง หุงข้าวตามงานพิธีต่างๆ โดยเฉพาะงานแต่งเขาจ้างยังไง
งานบวชงานศพ งานบวชงานศพอะไรก็ เขาหาก็ต้องไปทำให้เขา ไปหุงให้เขา
แล้วมีรายได้ยังไงยาย
แล้วแต่เขาจะให้
ขั้นต่ำขั้นต่ำประมาณ
พัน พัน ถ้างานใหญ่ก็พันห้าถ้างานเล็กก็พันหนึ่ง
กี่วันงานหนึ่ง
สามวัน
ค่ะก็เป็นรายได้เสริมให้กับผู้เฒ่าผู้แก่กันด้วยนะคะ วิธีการคุณผู้ชมลองสังเกตดูคือเขาจะตั้งหม้อ
ครับ
รอจนน้ำเดือดแล้วคือระหว่างนั้นเนี่ยก็ค่อยๆตักเอาน้ำออกเอาสิ่งสกปรกเอาฟองออก พอสักสิบห้านาทีเดี๋ยวก็ได้ที่แล้วข้าวแตกเม็ดเป็นไข่ปลาแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถทานข้าวกันได้แล้ว
ครับก็นอกจากจะช่วยสร้างรายได้เสริมแล้วก็ทำบุญด้วยนะครับแต่เมื่อกี้ได้ยินพี่ผู้ชายก็บอกว่าช่วยเพิ่มกำลังทางเพศด้วยนะ
สุดยอด โอ้โหอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือความอร่อยเนี่ยน่าจะเชื่อได้อยู่
เป็นความเชื่อของชาวบ้าน